กดกี่นาทีเอาไป
1 นาทีกว่า
ถ่าย จะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวเออ
จะบอกว่าอย่าพูดเสียงดัง
มัน
หนูจะเก็บปาล์มขึ้นรถ หนูเอาลูกใหญ่ไม่ไหว หนูขอยกลูกเล็กๆก่อนนะ ยกกระไดก็ไม่ไหววะ โอ้ย มาคุณชัยมาช่วยกัน
เอาเขาถ่ายเจ้าอยู่อะ
ได้ไม่เป็นไร ไม่ไหวคนเดียว มันยกไม่ไหว
ไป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 หนีหนี
โอ้ หนักอุ้ยยกขึ้นไม่ไหว ยกไม่ไหวว่ะ
ยกไม่ไหวแล้วโอ้ยอย่า
ไป
เดี๋ยวเล็กๆก็ได้ โอ้ เล็กก็หนัก
เพิ่งหนึ่ง
อันนี้เล็กก็หนักนะคะเนี่ย
เออ1 นาที
หนักมาก หนักมาก
1 นาที1 นาที
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่ไหว
ทำไมมันแค่1 นาทีหรือวะ
1 นาทีกว่าหนึ่งแล้วก็พอก็ได้
อืม
พอกดพอซะ